ชาวบ้านแตกตื่นนะครับที่มีปูแสมนับพันตัวนะครับแบกไข่เต็มท้องเลยนะครับก็เรียกได้ว่าลงร่องน้ำเตรียมที่จะลงทะเลเพื่อหาพื้นที่วางไข่ครับ ที่บริเวณป่าชายเลนนะครับที่ถนนศักดิเดชซอย1นะครับตรงข้ามที่ทำการฝั่งตรงข้ามสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 23 ภูเก็ตนะครับก็โอ้โหอย่างภาพที่เห็นนะฮะมีชาวบ้านจำนวนมากเลยนะครับที่มุงดูเหตุการณ์นะครับปูขนาดเล็กหรือว่าปูแสมนี่แหละจำนวนนับพันตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านเราเรียกว่าปูเปรี้ยวนะ
ปูเปรี้ยว
ปูเปรี้ยวนะครับ
ค่ะ
เดินโหเป็นแถวเลยนะมาเป็นแถวเลยเป็นพันตัวเลยครับลงร่องน้ำที่บริเวณป่าชายเลนบางส่วนเนี่ยก็เดินข้ามถนนนะครับเพื่อไปยังป่าชายเลนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ผู้พบเห็นไม่เคยเห็นก็แตกตื่นกันไปนะครับมีแบบว่าจอดรถลงมาดูนะครับจนทำให้เกิดปัญหารถติดกันเป็นทางยาวเลยนะครับส่วนชาวบ้านที่พบเห็นเหตุการณ์เนี่ยต่างก็บอกว่าเอ๊ะไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้เลยนะครับทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานานะครับบ้างก็ว่าเอ๊ะใต้พื้นดินเนี่ยอาจจะร้อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นปัญหาน้ำทะเลเน่าเสียหรือเปล่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมคือจากเหตุการณ์ที่เห็นนี้นะคะมีการเชื่อว่าปูแสมอาจจะขึ้นมาวางไข่เพราะว่าช่วงเดือนกันยาถึงพฤศจิกาเป็นช่วงที่ปูแสมนะคะเขาไปวางไข่ในน้ำกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นช่วงที่น้ำกำลังลงด้วยค่ะ
ครับ
ก็เลยมีการพอน้ำขึ้นสูงปูก็เลยหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ป่าชายเลนพอน้ำลงปูเขาก็เลยลงจากต้นไม้นะคะเพื่อที่จะเข้าป่าชายเลนไปวางไข่ในรูหรือว่าไปอาศัยในรูนะคะซึ่งจากการตรวจบริเวณใต้ท้องของปูแต่ละตัวมีชาวบ้านเขาจับขึ้นมาดู
อืม ครับ อืม
เขาก็บอกว่ามีไข่อยู่มากเลยนะคะและจากการที่พบปูจำนวนมากนี้แสดงให้เห็นแล้วแหละว่าป่าชายเลนแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
คือไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับ